สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam นะคะ ก็วันนี้มารีวิวค่ะวิตามินที่พี่โดมกินนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เด็ดมาก นี่ Red Clover ค่ะ ตัวนี้นะช่วยล้างสารพิษที่อยู่ในตับนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวใสด้วย ตอนนี้เนี่ยตาดีท็อกอยู่ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่กินยาแก้อักเสบเยอะมาก แล้วมันมีสารเคมีในร่างกายเยอะนะคะ แต่ดีท็อกเราโอเค work เลยผิวใส ช่วยให้ตับทำงาน flow ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้แบบเอ่อร่างกายเราผลิตกลูตาไทโอนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ที่พี่โดมกินเหมือนกันใน YouTube นะคะ ไบโอซีค่ะ เด็ดมาก เป็นวิตามินซีที่ดีที่สุดในโลกนะคะเอ่อลงวารสารทางการแพทย์ด้วยนะคะ ชื่อว่าหนังสือ พี ดี อาร์ นะคะ ตัวนี้รับรองว่าวิตามินซีทั่วไปนี่แพ้เลยนะคะ โมเลกุลเล็กดูดซึมง่ายค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะอยาก present สุดๆ อืม ชื่อว่าคอลลาเจนพลัสค่ะ ตัวนี้คอลลาเจนตัวนี้นะคะ แตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปยังไง ก็คือตัวนี้เป็นเปปไทด์คอลลาเจนนะคะ จะเห็นผลค่อนข้างเร็วมาก ที่สำคัญเนี่ยทานไปนะแต่ทานไปไม่ถึงสองอาทิตย์เนี่ย ไม่ถึงนะประมาณอาทิตย์หนึ่งผิวเนียน แล้วก็นุ่มจนแบบดื่มมือสัมผัสได้เลยอ่ะ อืม confirm ค่ะว่า work แต่ว่าต้องทานคู่กับไบโอซีนะ ส่วนตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ค่ะสำหรับสาวๆที่อยากผิวใสโดยที่ไม่มีผลเสียเลย ตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นวิตามินเข้มข้นนะคะ มีคนบอกว่าฝาหนึ่งเท่ากับเราดื่มน้ำผลไม้เข้มข้นเนี่ย สิบสอง ขวดเลยนะคะ แต่อยาก present ตัวนี้สุดๆ เพราะว่ามีคนหนึ่งค่ะ เป็นคนที่รู้จักกันเนี่ยผิวเขาคล้ำมาก ทานไปสามวันนี้ลิงก์เลยนะคะ ก็วันนี้อยากมาบอกเพื่อนๆค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผิวดูดีดูใสแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ลองติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็อืมของเราเนี่ยวันนี้ถ่ายตอนแสงไม่ค่อยมีนะ ก็ผิวก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยจะอัปเกรดให้ดูอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย